กัลโช่เซเรียอานัดที่ 27 นะครับนาโปลีรองจ่าฝูงบุกไปเยือนฟิออเรนติน่าที่อัลเตมิโอฟังครีนะครับเกมเล่นมา 6 นาทีเป็นเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าได้ประตูนำก่อน 1-0 จากมาร์กอส อลองโซ
Nakonec nejvýše vyskočil a nejlépe se zorientoval levý obránce Marcos Alonso, hned za ním ale byl připraven také Gonzalo Rodriguez, kapitán vkročen naopak Elseid Hysaj, který
แต่นาโปลีก็ไม่ ยอมแพ้นะครับก็ มาตามตีเสมอได้ อย่างรวดเร็ว เพียงแค่ 1 นาทีให้หลัง เท่านั้นเองนะครับ ตั้ง ปุ๊บแล้วก็เขี่ยแล้วก็เปิด เกมบุกเลยนะครับสำหรับทีมนาโปลี
ten hlavičkový souboj prohrál s Marcosem Alonsem, tedy souboj dvou krajních obránců,
ไม่เพียง
kde jednoznačně využil Marcos Alonso
แค่ไม่กี่จังหวะ นะครับบอลไปถึงหน้า ประตูของฟิออเรนติน่าแล้วก็เป็นกอนซาโล
svých
อิกวินที่จบสกอร์เข้าไป
6 cm navíc.
จากนั้นไม่มีประตูเพิ่มนะครับจบเกมฟิออเรนติน่าเสมอกับนาโปลีไป 1-1 นาโปลีมีเพิ่มอีก1คะแนนนะครับเป็น58คะแนนตามหลังยูเว่จ่าฝูงอยู่3คะแนน
By referee D'Amato.
ลาซิโอ พลาดท่าแพ้ต่อซัสซูโอโลไป
A really rash challenge.
0-2 นะครับ
Scored a penalty in the reverse fixture.
เกมนี้ทีมเยือนได้ ประตูจากจุดโทษของโดเมนิโก
Can he do it again? He does.
บาราดีนะครับแล้วก็เกรโกเดเฟล
Into the corner.
ทำให้ลาซิโอชนะคู่แข่งในลีกแค่เกมเดียวจาก
Sassuolo have the lead
5 นัดหลังสุด
in the Europa League.
นะครับผลงานย่ำแย่เหลือเกินมี 37 คะแนนอยู่อันดับที่
Almost did it again.
8 ของตารางนะ
That is not far wide of the post.
ครับส่วนซัสซูโอโลนั้นมี 41 คะแนนอยู่อันดับที่ 7 ของตาราง
And that's given away by Bisevac.
ส่วนความเคลื่อนไหวของพรีเมียร์ลีกนะครับคลาวดิ โอรานิเอรีผู้จัดการทีมเลสเตอร์ให้
Yes, of course. We have the players who can
สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในคืน
do everything.
นี้
They can start and win every match.
รานิเอรี บอกว่าจริงๆแล้วสเปอร์กับอาร์เซนอลนั้นเป็น 2 ทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์มากกว่าเลสเตอร์นะครับถึงแม้ว่าเลสเตอร์นั้นจะเป็นทีมที่เป็นจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้ก็ตาม
For us, look, our job is done.
แต่รานิเอรี่ยืนยันว่าทีมนั้นกำลังหวังลุ้นแชมป์โดยให้ลูกทีมเล่นเสี่ยงมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ได้ผลชนะในการแข่งขันมากกว่าจะเน้นรับเพื่อแลกกับผลเสมอ นอกจากนี้รานิเอรี่ยังแจ้งข่าวนะครับว่าเอ็นโกโล กองเต้มิดฟิลด์ตัวเก่งชาวฝรั่งเศสนั้นมีการบาดเจ็บแล้วก็จะไม่ได้ลงช่วยทีมเลสเตอร์ใน 2 นัด กระทรวงยุติธรรมประจำแคว้นบาวาเรียของประเทศเยอรมนีนะครับเปิดเผยว่าอูลิเฮเนสอดีตประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกได้รับการปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ เออร์เนสถูกตัดสินจำคุก 3 ปี 6 เดือนนะครับจากความผิดในการเลี่ยงภาษีเป็นเงินกว่า 28.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,100 ล้านบาทเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2014 ซึ่งเออร์เนสก็ยอมรับสารภาพทำให้ลดโทษลงครึ่งหนึ่ง สำหรับเออร์เนสเคยเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติเยอรมันตะวันตกชุดคว้าแชมป์โลกในปี 1974 และทำหน้าที่เป็นบอร์ดบริหารระดับสูงของทีมบาเยิร์นมานานกว่า 30 ปีก่อนจะได้รับตำแหน่งให้ทำหน้าที่เป็นประธานสโมสรเมื่อปี 2009 คาดว่าเออร์เนสจะกลับไปทำงานเป็นบอร์ดบริหารของบาเยิร์นอีกครั้งหลังจากที่พ้นโทษออกมาครับ